ไปอยู่นี่ครับ แล้วก็ผมก็เลยว่าเออเนี่ยคนเราแบบอย่างน้อยก็ เอามาให้ลูกๆหลานๆได้ดูไว้รำลึกเนี่ยผมก็เก็บไว้ ให้ครบเลย อยู่อะครับ
ใจใจเย็นใจเย็น
เนี่ยครับ
เดี๋ยวนะถือไว้นะจะถือ
อันนั้นอันนี้เพลงก็เคยมีเพลงอยู่ แล้วก็ชีวิตครอบครัวอะไรก็อยู่ในนี้หมดเลยครับเนี่ย
โอ้เก็บเป็นประวัติอืม
ผมว่าเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นแบบเอาไว้รุ่นหลังอะ
หนังสืออะไรครับเนี่ย
เนี่ยครับ ปีสามห้าครับ
เขาเรียกหนังสืออะไร
หนังสือของใน อาชญากรรมนะครับ เนี่ยครับ
อืม
อันเนี้ยคือทำหนังสือไว้มันมีหลายเล่มครับ
เฉพาะเขาออกมาแบบเฉพาะ
มาเปิด
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออเนี่ยเดี๋ยวผมเน็ตง่ายๆให้ผมเปิดแผ่นกันดิ
อืม
แก้ว มายืนดวงใจ เต้นสั่น
เนี่ยหกคนลุกกันเลยผม
มือแก้วถือของขวัญมาในงานแต่งงานของพี่